สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสาธิตวิธีการสร้างรีโมท ในรถ Toyota Harrier นะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทล็อก unlock แล้วก็กดประตูสไลด์ท้ายนะครับ ด้วยเครื่อง kd เก้าร้อย และก็ลงด้วยเครื่อง skp900 นะครับ อันดับแรกนะครับ เราทำการเลือกเมนูนะครับ ตัวนี้จะใช้เลือกเป็นตัว Toyota สามหนึ่งสี่ เอฟ เอส เค ดูยังไงแล้วก็สามารถจะ test frequency ตัวรีโมทแท้ได้นะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เลือกเป็นตัวนี้ทำการกดโอเค นะครับ ก็ทำการ make remote ก็ทำการต่อสายนะครับ make remote เรียบร้อยนะครับ ขณะเดียวกันผมก็จะทำการ simulate device ด้วยนะครับ โอเค พอพร้อมแล้วครับ เราก็เอาตัววงจรในนี้ ไปใส่ใน ในตัวนี้นะครับ ในตัวรีโมทของเรา อันนี้เป็นทรงตัวรุ่นใหม่ นะครับ ทรง Ford รุ่นใหม่ อันดับแรกนะครับ เราจะลงด้วยเครื่อง เอส เค พี โปรแกรมรีโมทด้วยเครื่อง เอส เค พี เราก็ทำการเอากุญแจ บิด on นะครับ หน้าปัดขึ้นนะครับ เลือกเป็นเมนู Toyota นะครับ แล้วก็รีโมทนะครับ รีโมทเป็น System หนึ่ง นะครับ แล้วก็กด yes ไป เครื่องบอกให้บิด on นะฮะ แล้วก็บิด on แล้วนะครับ แล้วก็กด yes ไป เครื่องบอกอ่าเราเราสามารถจะโปรแกรมรีโมทแล้วก็ลบรีโมทได้นะครับ อันนี้เราจะโปรแกรมเพิ่มแล้วก็กด yes ไป เครื่องบอกให้บิด on แล้วก็เปิดประตูคนขับนะครับ เราบิด on แล้วเราก็เปิดประตูคนขับไว้นะครับ โอเค ดีว่ารีโมทล็อกอยู่นะครับ ก็เลยเสียงดัง อันนี้ปลดล็อกไปเรียบร้อยนะครับ พอได้แล้วก็กด yes ไป เครื่องบอกให้ภายใน ห้า วินาทีกดล็อกแล้ว unlock สองครั้งนะครับ แล้วก็ กดล็อก unlock กดล็อกแล้ว unlock สองครั้งนะครับ ขณะเดียวกันก็กดที่ตัว simulate นี่นะครับ ล็อกแล้ว unlock สองครั้ง นะครับ ถ้าถ้าสังเกตดีๆ พอกดแล้วจะมีสังเกตมีเสียงตอบรับนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบรีโมทนะครับ ปิดประตูแล้วเอากุญแจออก นะครับ เราลองทดสอบรีโมทเดิมดูนะครับ รีโมทเดิมโอเคกดได้นะครับ รีโมทใหม่ที่ทำเพิ่มนะครับ นะครับ อันนี้สามารถจะดูตรงกระจกมองหลังได้นะครับ นะฮะประตูสไลด์ เคลื่อนนะครับ ประตูเปิดท้าย นะครับ สามารถจะปิดเปิดได้ นะครับ ตัว เค ดี ก็สามารถ simulate ได้นะครับ นะครับ เปิดท้ายได้เหมือนกัน โอเค จบขั้นตอนฮะ การสร้างรีโมทใน Toyota Harrier ด้วยเครื่อง kd เก้าร้อย และโปรแกรมด้วย skp900 ครับ